รับผลิตหางโรเบท2เพลา3เพลา4เพลา6เพลา และหางพ่วงทุกชนิด เขียวเข้มคันนี้4เพลากลุ่ม น้ำหนักบรรทุกรวม 65 ตัน เป็นเพลาเลี้ยวคู่หน้า 2 เส้น คู่หลังไม่เลี้ยว สะพานท้ายแบบ2พับ ปิดทึบขอบข้างเพิ่มความแข็งแรง พื้นบรรทุกของหางกว้าง 3 เมตร ยาว 12 เมตร ยาวรวม 16 เมตร ไฟท้ายแบบ LED ส่วนเขียวอ่อนขวามือ 3เพลาเฉพาะกิจ น้ำหนักบรรทุกรวม 50 ตัน 500 พื้นบรรทุกรวม 12 เมตร กว้าง 3 เมตร สะพานท้ายแบบสไลด์ งานดีมีคุณภาพตอบโจทย์ทุกการใช้งาน อู่เดอะซัน ฝากด้วยครับ